สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับอันอีกแล้วนะครับกับแอร์เคลื่อนที่ JPX ครับวันนี้เลยฮะเรามา test ประสิทธิภาพการทำความเย็นของแอร์เคลื่อนที่ JPX ครับว่าคุณภาพการทำความเย็นมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วในกรณีที่มันเป็นหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวเนี่ยครับอุณหภูมิแตกต่างกันอย่างไรนี่นะฮะวันนี้ผมทำการเปิดเครื่องเจ้าแอร์เคลื่อนที่ JPX ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับโมเดล พี ซี สามสิบห้า เอ เอ็ม เค นะครับสังเกตที่บริเวณอุณหภูมินะครับตอนนี้อุณหภูมิลมส่งเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ดจุดเก้า องศานะครับอุณหภูมิภายในห้องเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด องศานั่นแสดงว่าอุณหภูมิภายในห้อง ยี่สิบเจ็ด องศาเนี่ยนะครับแอร์เคลื่อนที่ JPX สามารถขับลมส่งออกมาได้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศานั่นเองนะครับผมอธิบายอย่างนี้ครับเพราะว่าอะไรนะครับอุณหภูมิในห้องปกติประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด องศานะครับอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาครับผ่านเข้าแผงคอยล์เย็นเลยทำให้ลมเย็นลมส่งที่ออกมาหน้าเครื่องเนี่ยครับค่อนข้างมีคุณภาพนะฮะแต่อย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะไป test อากาศร้อนๆบ้างว่าเจ้าแอร์เคลื่อนที่ JPX เนี่ยทำงานอย่างไรแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีนึงครับว่าเพราะอะไรในช่วงหน้าร้อนเอ่อลูกค้าหลายๆท่านก็บ่นว่าอุ้ยทำไมวันนี้แอร์มันไม่เย็นเลยประสิทธิภาพการทำความเย็นของแอร์มันต่ำไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราติดตามกันไปเลยนะครับแต่วันนี้ครับก่อนที่เราจะไป test อุณหภูมิภายนอกวันนี้ฮะอุณหภูมิลมส่งของแอร์เคลื่อนที่ JPX อยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศานะครับถ้าเราไปวัดจริงๆครับอันนี้วัดที่อุณหภูมิลมส่งแต่ถ้าเราเอาที่เป็นเซ็นเซอร์เข้าไปวัดเนี่ยครับนะครับภายในกล่องเก็บลมตอนนี้ฮะอุณหภูมิ JPX ติดลบนะครับเห็นไหมฮะติดลบ หนึ่งจุดสี่ ติดลบ สองจุดแปด แล้วฮะนั่นแสดงว่าประสิทธิภาพการทำความเย็นของแอร์เคลื่อนที่ JPX นั้นเย็นจริงๆนะฮะตอนนี้ไหลขึ้นไปที่ลบหกแล้วลบเจ็ดองศานะครับอันนี้เรา test ประสิทธิภาพการทำความเย็นต้องบอกนะฮะว่าอุณหภูมิลมส่งกับอุณหภูมิดิจิตอลจี้เข้าไปที่ข้างในเนี่ยครับมันแตกต่างกันเอาละครับอุณหภูมิภายในที่อยู่ภายในห้องก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูข้างนอกกันนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมมาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับแล้วก็เปิดเจ้าแอร์เคลื่อนที่ JPX ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ทิ้งไว้ด้วยนะครับเรามาดูที่อุณหภูมิภายนอกตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาคุณผู้ชมจะลองสังเกตอุณหภูมินะครับอุณหภูมิที่หน้าเครื่องเนี่ยครับอุณหภูมิลมส่งจะออกมาอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ถึง ยี่สิบสอง องศานั่นแสดงว่าที่ผมจะพูดถึงเนี่ยคือความร้อนในแต่ละวันนะครับมีผลส่งให้อุณหภูมิลมส่งในแต่ละวันไม่เท่ากันนะครับนั่นแสดงว่าในกรณีที่บางวันที่มันร้อนมากๆเนี่ยครับคุณผู้ชมก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมแอร์มันทำความเย็นได้ไม่ดีเลยนะครับนั่นแสดงว่าเนี่ยฮะตอนนี้อุณหภูมิ สามสิบสี่ องศา สามสิบห้าแล้วด้วยครับอุณหภูมิลมส่งอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสอง องศาแต่เมื่อกี้ที่ผมอยู่ในห้องเนี่ยครับอุณหภูมิภายในห้องอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาอุณหภูมิลมส่งก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบสี่ หรือ สิบห้ามั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ คราวนี้ผมจะใช้เจ้าตัวเครื่องวัดอุณหภูมิที่เป็นระบบเลเซอร์นะครับวัดดูว่าอุณหภูมิลมส่งมันจะเป็นอย่างไรเมื่อกี้ภายในห้องติดลบเลยนะครับตอนนี้นะครับอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสาม ก็ติดลบเหมือนกันนะครับแต่อาจจะลบไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าเวลาที่ลมลมอุณหภูมิมันส่งออกมาที่หน้าเครื่องเนี่ยครับมันก็จะวัดจากเจ้าตัวนี้เป็นหลักนะครับความร้อนในแต่ละวันนะครับทำให้ประสิทธิภาพการทำความเย็นของแอร์เคลื่อนที่เนี่ยแตกต่างกันไปในแต่ละวันจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปดีๆที่ทาง JPX แนะนำให้กับคุณผู้ชมได้เข้าใจถึงประสิทธิภาพการทำความเย็นของแอร์เคลื่อนที่ JPX ครับแล้วก็พบกับอั๋นใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ